อึ้งเลยแฟนคลับบุกยืนดูก้องห้วยไร่ฉี่ในปั๊มรอขอถ่ายรูปเมียเดือดไม่ได้จริงๆอันนี้ขอพูด อึ้งเลยแฟนคลับบุกยืนดูก้องห้วยไร่ฉี่ในปั๊มรอขอถ่ายรูปเมียเดือดไม่ได้จริงๆอันนี้ขอพูดโลกออนไลน์ให้กำลังใจ จวกพฤติกรรมแฟนคลับกลุ่มนี้เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ถาคณิตภรรยาของก้องห้วยไร่ศิลปินชื่อดังที่มีแฟนคลับจำนวนมากโพสต์เฟซบุ๊กขอความเป็นส่วนตัวหลังก้องยืนทำธุระส่วนตัวที่ปั๊มมีแฟนคลับมายืนดูแลขอถ่ายรูปว่าแบบนี้ไม่ได้จริงๆโดยระบุว่าพี่ก้องยืนฉี่ที่ปั๊มเอสก่อนเข้าเจริญศิลป์มายืนดูแลขอถ่ายรูปอันนี้ไม่ได้นะใจเย็นใจเย็นอันนี้ไม่ได้จริงๆก่อนแจ้งต่อว่าปกติเข้าปั๊มหรือไปไหนมาไหนก็ถ่ายรูปได้เสมอนะคะเรียกถ่ายได้ตลอดเลยแต่ตอนเยี่ยวไม่ได้จริงๆอันนี้ขอพูดในฐานะคนเป็นเมียคนหนึ่งเถอะค่ะจอดรถหน้าห้องน้ำค่ะก็ต้องดูให้ตลอดเผื่อมีใครทำอะไรไม่ดี ทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำเราจะมีคนดูให้ตลอด ความหมายคนกันเลยสิรู้ขนาดที่แท้จริงอะไม่ได้จะมาแขวนใครนะคะแค่โพสต์ไว้เพราะไม่ว่าจะเป็นพี่ก้องหรือใครก็ไม่ควรทำแบบนี้คือเข้าไปบุกทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยมึงไม่ควรปะภรรยาของศิลปินหนุ่มกล่าว ภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปบรรดาแฟนๆในโลกออนไลน์ก็เข้าไปให้กำลังใจภรรยาของหนุ่มก้องพร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของแฟนคลับกลุ่มนี้ว่าไม่เหมาะสมจริงๆเพราะเวลาเข้าห้องน้ำคือการทำธุระส่วนตัวควรเป็นช่วงเวลาส่วนตัวจริงๆ